ปกห่มฮักษา ป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนคนดี ผู้สนใจ๋ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ขอถวายความเคารพแสดงความนับถือพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ครูบาอาจ๋ารย์เจ้าตี้เปิดวิทยุฟังอยู่ตี้วัดตี้วาเวลานี้ บ่ว่าจะเป๋นหลวงป้อหลวงลุง ตุ๊ลุงตุ๊ปี้ตุ๊น้อง เปื้อนสหธรรม พระสงฆ์ตังหลาย จุต๋นจุองค์ เจริญปอน ศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชนคนดี ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย นักศีลนักบุญ เฒ่าแก่น้อยจายญิงตังหลายทุกท่าน ธรรมะสวัสดี สวัสดีต๋อนเมื่อแลง 15 นาฬิกา บ่าย 3 โมง มาปะกั๋นในรายก๋านสาระธรรมยามแลง มาปะกั๋นวันนี้เป๋นวันพฤหัสบดีตี้ 20 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2564 วันนี้เป๋นวันเดือนเก้าเหนือขึ้น 9 ค่ำ เดือนเก้าเหนือขึ้น 9 ค่ำ พร่ำว่าเป๋นวันผัด พฤหัสบดี วันพูกก็จะเป๋นวันศุกร์แล้ว วันฮือก็จะเป๋นวันเสาร์นะ ศรัทธาญาติโยมท่านตังหลาย วันเวลาก็ล่วงเลยไป ก็หาสวัสดียามเจ๊าเมื่อตะกี้นี่บ่ได้ ญาติโยม เผลอแป๊บเดียว โอ้ มาแลงแล้วลอนี่ บ่าย 3 โมง ขณะนี้ 15 นาฬิกา 6 นาที อุณหภูมิ 37 องศา ตะกี้เมื่อบ่ายโมงบ่าย 2 นี่ 38 ญาติโยมท่านตังหลาย อุณหภูมิค่อนข้างตี้จะฮ้อนอบอ้าว ปู๊นน่ะเน่อ ฝนจะมาอาทิตย์หน้าปู๊น ญาติโยม ต๋ามพยากรณ์อากาศนะ ฝนจะมาอาทิตย์หน้าปู๊นก่อน แล้วก็อุณหภูมิก็จะเริ่มตี้จะลดลงเหลือบ่เกิน 35 องศาละ เมื่อวี่เมื่อวันนะ แต่ช่วงนี้ก็อดเอาวันสองวันนี่เนาะ ฮ้อนอบอ้าวพอสมควร บัดเดี๋ยวนี้ คนเฮาก็เหมือนรถแต่ อยู่ก็เปลืองจอดก็เปลืองไฟ ไปก็เปลืองน้ำมัน อยู่บ้านก็เปลืองไฟแต่ ไปก็เปลืองสตางค์ <laughs> เนาะ อยู่บ้านนี่เปลืองไฟแต่กะ หลักเอาพัดลมมาเปิดแอร์เปิดหยังไป ก็เนี่ยจะได้อดทนเอาญาติโยมเนอะ อดทนเอา แฮมบำเบินนะ ถ้าเฮาช่วยกันศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนประคับประคอง วันนี้อาจจะแปลกหูอาจจะแปลกใจว่าเป็นจะใดได้ยินเสียงอาตมาภาพ ตามกุเตื้อกะ เป็นตุลุงยอง หรือว่าท่านชัยวัฒน์นาคเสโน แต่ว่า เมื่อวันจันทร์วันการนั้นก็ วานเฮอตุลุงแตน เนาะแตนกำนี่นะเพราะว่าอาตมาติดภาระธุระวันจันทร์ก็มีงานวันการก็มีขาน <laughs> วันการนั้นอยู่ปุ้นโดยนางแก้ว ปิกมาถึงวัดก็ปอมืดปอค่ำศรัทธาญาติโยม แล้วก็เลยบอกตุลุงว่าอ่ะเป็นอย่างเขาก็ แตนกันไปอีเนาะ ถ้าว่าวันพัดบ่ได้มานี่ก็วันพุธก็บ่ได้ยินหมะเพราะวันพุธเป็นสมณเณรลักษณ์ปัญโยนันท์ ถ้าได้มาวันนี้ก็กระเดียวญาติโยมก็จะ ถามหาธรรมะรายการ เป็นได้บัจจัดรายการ โอ้ขวดตกไปพุ่นละ ขอโทษเนอะ เป็นได้บัจจัดรายการหายไปหลายวันเนี่ยยังแควนน้อยตะวานี่มาอยู่ ตะวานี่มากับท่านพระครู สุเมธธรรมเสวีมาจัดรายการร่วมกัน ก็ วันติด มาเจ้าก็จึงได้มาแต่ว่า บางท่านบางคนเปิ้นก็ บอกว่า มาเจ้านี่บ่ล่ำได้ฟังนะท่านนี่นะ ลูกเจ้าเกินเนี่ย ก็บ่เป็นหยังหลายคนก็ติดตามฟังย้อนหลัง แล้วก็อาตมาภาพเองก็ บางทีถ้าว่าฮู้ตัวเองว่ามีภาระธุระที่จะต้องได้เดินทางอีนะ ก็เมื่อเจ้าอาจจะบ่ได้จัดรายการอย่างเมื่อ สัปดาห์ที่แล้ว เมื่อวันติดวันจันทร์ฮู้ว่าตัวเองต้อง มีงานนะถึงเมื่อเจ้าเมื่อแรงเนี่ย ภาคมางายตัวภาคมาตอนตัว ก็ฮู้ตัวเองถ้าเฮาไปจัดเจ้าแหมก็เดี๋ยวจะไปเหงาลับในงานปุ่นหมะ ไปนั่งในงานก็แทนตี้จะได้ก๋านบ่ได้ก๋าน จะไปนั่งเหงาหลับปู้นแถมเนี่ย โอ้ จับเอากะ ลุกเจ๊าล้ำลูก <laughs> อันนี้บอกตั๋วเองนะ ก็เลยว่า เฮาก็ประเมินตั๋วเองได้ เอาละ ญาติโยม วันนี้มาปะกั๋น บ่หื้อเป๋นก๋านได้เสียเวลา ก็ขอบคุณสถานีวิทยุทุกคลื่น ทุกสถานี ตี้เปิ้นได้ฮับสัญญาณ นำรายก๋านนี้ไปสู่ผู้ฟังตางบ้าน ตาง 104.50 วัดฝายหิน ตางเมืองฝาง ตางแม่แจ่ม ตางนาน้อย เมืองน่าน แล้วก็ตาง FM 98.75 นี่ ของวัดห้วยตองสัก 89.50 โตย บ้านทุ่งเรดิโอของลุงดม เป๋นประจ๋ำทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ วันละ 1 ชั่วโมง แล้วก็ช่วงเจ๊าทุกวัน ตี 5 ถึง 7 โมง ก็ขออนุโมทนากับ 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอตวย ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ถ้าว่าใค่ติดต๋ามย้อนหลังออนไลน์ก็ติดต๋ามตางยูทูบวัดฝายหิน ตางเฟซบุ๊กวัดฝายหินหั้นเน่อ ส่วนอาตมานี่ก็ขอหยุดก๋านนั้นถ่ายทอดตางเฟซบุ๊กก่อน มันกังวลน่ะญาติโยม เฮาถ่ายตางเฟซบุ๊กก็เดี๋ยวก็สารวน กังวลหามะ ตางนั้นก็ดีเอา ตางนี้ก็ดีแป๋งเนี่ย เดี๋ยวเฟซบุ๊กหลุดแหม ก็เดี๋ยวสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่ปอแหม ก็เดี๋ยวถ่ายทอดหลุด ก็เดี๋ยว โอ้ มันต้องแบ่งใจ๋ไปตางปู๊นแถม อันนี้อู้อย่างเดียวสบายดีเนาะ เฮาก็ดูแลเฉพาะคอมพิวเตอร์ตี้อยู่ส่องหน้าเฮานี่เอาปอละ ถ้าไปถ่ายเฟซบุ๊กแหมนะ ยุ่งแหมอะ ตี้จริงคนติดต๋ามก็บ่นักเต้าใด คนเฒ่าคนแก่ส่วนใหญ่เปิ้นก็ติดต๋ามตางวิทยุ แต่ถ้าตางเฟซบุ๊กนี่มันดีไปอย่างคืออาตมาได้ฟังตั๋วเองย้อนหลัง แต่ว่าก็ฟังตางฝายหินเอา ฟังตางสถานี ตางอาจ๋ารย์ท่านวิศวัตรเปิ้นก็ตึงบริก๋ารหื้อตลอดทุกรายก๋าน บ่ว่ารายก๋านพระคุณเจ้ารูปใด โยมฆราวาสท่านไหน รายก๋านแต่ละรายก๋านเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจ๋ารย์พระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจตวย ตี้เปิ้นได้ทุ่มเทก๋ำลังก๋ายตวย ก๋ำลังทรัพย์ตวยนะ อุปกรณ์บางอย่างนี่มันเป๋นวัสดุสิ้นเปลืองอะ ใจ๊มันตึงวันอะ มันมีหลุมีเสื่อมอะ ศรัทธาญาติโยมท่านตังหลายเนาะ โอ้ บ่าโหมแต่ว่านี่ยากนา ต้องเฝ้าอยู่ตลอดอะ รายก๋านต่อรายก๋านน่ะ จะไปตี้ไหนสักหน้อยเนี่ย บ่กองวิทยุดับ มันจึงได้มาแล้ว คนเฒ่าโทรหาแล้ว จะเป๋น อินดู อินดูผู้ฟัง วัตถุตี้รัฐบาลอินเดียเก็บไว้เป๋นตี้ระลึก ญาติโยมตี้เกยไปอินเดียนี่นะ มีเหมือนกั๋น ถ้าว่าบริษัทนำเที่ยวเปิ้นนำไปนะ มีวัตถุตี้เปิ้นหื้อนึกเถิงมหาตมะคานธี ถือว่าเป๋นสมบัติล้ำก้าของชาติเปิ้นเลย ในรัฐบาลอินเดีย มีหยังญาติโยมว่ามีหยัง สมบัติของมหาตมะคานธีนี่ มีโต๊ะเขียนหนังสือว่ะ สำหรับนั่งกับปื๊นธรรมดาอย่างนั้น โต๊ะญี่ปุ่นนี่นะ นั่งกับปื๊น แล้วก็มีรองเท้าหรือว่าเกิบนะ เกิบเหียกู้เนาะ แล้วก็จั๊นวางหนังสือ เป๋นเอกสารใบลานนะ เปิ้นเอาไม้แป๋ง มี 108 อัน แล้วก็มีแว่นต๋า คือเวลาเปิ้นมีหนังสือตี้แป๋หรือว่าบรรดานักวิชาก๋านตางเมืองไทยเฮา ถ้าว่าเปิ้นแป๋บทความหรือว่าเขียนหนังสือเถิง เล่าเถิงมหาตมะคานธีนี่ ส่วนใหญ่เปิ้นจะ บางทีก็จะมีฮูป แล้วก็มีมหาตมะคานธีใส่แว่นต๋า อยู่รู้ตำราบางตำราก็จะมีหนังสือซ้อนเป๋นก๋องๆ แล้วก็เอาแว่นต๋าวางไว้บนหนังสือ <laughs> อันนี้เป๋นสัญลักษณ์ ก็จะมีแว่นต๋าเหีย แล้วก็มีไม้เต๊าเนาะ มีไม้เต๊า ของกระจุกกระจิกตี้เป๋นของฮักของมหาตมะคานธี แล้วก็มีลิงสามตั๋วตี้เฮาจั้งหันกั๋นนะ ลิงสามตั๋วนั่นคือลิงตั๋วตี้นึ่งนี่ลิงปิดปาก แถมตั๋วนึ่งลิงปิดต๋า และแถมตั๋วนึ่งลิงปิดหู เนี่ย ลิงสามตั๋วนี่เป๋นสัญลักษณ์ ก็เป๋นของขวัญตี้ประเทศจีน เป๋นของขวัญจากประเทศจีนเอาหื้อลิงสามตั๋วนี่นะ ซึ่งท่านมหาตมะคานธีเกยอู้ว่าก๋านยอมนิ่งเงียบ ก๋านทำเป๋นบ่หันบ่ฮู้หลีกเลี่ยง บ่ยอมฮับฟังใผเตื้อ ยอมเสียพ่อง ย่อมอยู่เป๋นสุขนะ เหมือนดังภาษิตตี้ว่า ปากดังปู หูตะก้า ตาตะแกง ปากดังปู หูตะก้า ตาตะแกรง ปากไม่แพ่ง หูไม่อ้า ตาไม่เห็น เป็นหลักธรรม นะ อันนี้จะเยียะหื้อใจ๋เย็น เนาะ คนควรเป๋นอย่างอี้พ่อง บางเตื้อบางคราว ญาติโยมย้อนมาเถิงบ้านเฮา เมืองไทยเฮานี่ คนโบราณเปิ้นชอบตี้จะสร้างพระปิดทวาร พระปิดต๋า เนี่ย เปื้อจะเอาแจกคนตี้มา นี่เนาะ ได้ฮับของแจกแล้วก็เอาเป๋นปริศนาว่าจะต้องสำรวมระวังต๋า ระวังปาก ระวังหู ก๋านสำรวมระวังต๋า ระวังหู ระวังปากนี่เป๋นของดี แต่เฮาเอามาใจ๊ผิด หาว่าพระปิดต๋านี่เป๋นพระมหาลาภ นั่น เป๋นพระปิดต๋า เอาเลย เอาไปปิดทองเหีย เอาไปใส่กรอบทอง อันนี้โต้รุ่นนี้เน็ต หื้อโจคหื้อลาภ ตี้เฮาตี๋ความหมายบ่ออกอะ พระปิดต๋านี่เปิ้นสำรวมอินทรีย์อี้อยู่เนาะ อันนี้ญาติโยมตังหลาย ขนาดเฮาเนี่ย เฮามืน เฮามืนต๋าเมื่อวันแต๊ๆ นะ เฮายังเซาะหาลาภบ่ปะ เซาะหาเลขบ่ปะ <laughs> เนาะ <laughs> ขนาดมืนต๋าแต๊ๆ ยังเซาะหาเลขบ่ปะ แล้วจะไปเปิ้งพระปิดต๋า ไปเซาะปะจะใด ก็เปิ้นเอามืออุ้มหน้าอุ้มต๋า แล้วจะไปเปิ้งพระนี่ได้มาแล้วจะมีลาภสักการะอีก อันนี้เฮามีสติ พิจารณาเหียสักหน้อยเนาะ ในตางพระพุทธศาสนานี่นะ เปิ้นหื้อพิจารณาหันว่าอายตนะ คือประตู๋เนี่ย เป๋นอายตนะภายในมีต๋า หู จมูก อันนี้เป๋นต้นเนาะ เปิ้นมีหก ต๋า หู จมูก ลิ้น กาย ใจ๋ อายตนะภายใน กู้กับอายตนะภายนอกก็คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ นะ ต๋านี่ก็กู้กับรูปยะ หูกู้กับเสียงยะ ไหลเข้ามาตางนี้ เฮาก็ควรจะต้องระมัดระวังกวดขัน อย่างเปิ้นคัดกรองบ่าเดี่ยวนี้ เฮาต้องคัดกรอง เข้าตังต๋าก็คัดกรองเสียก่อน เข้าตังหูก็คัดกรองเสียก่อน อะหยังเข้ามาตังใดก็ต้องคัดกรอง ถ้าบ่คัดกรอง ยิงตรงเข้าไปเลยนี่มันบ่ได้ เนาะ จะเข้าจะออกผ่านก๋านคัดกรอง จุดคัดกรองนั้นคือสติ เป๋นหน่วยตรวจก๋าน หื้อผ่านก็บ่หื้อผ่านกะอี้นะ นะ บ่หื้อ บ่ควรตี้จะเข้ากะ เหมาะสมแล้วกะ บ่หื้อเข้ากะ พิจารณา เพราะว่าคนเฮานี่ส่วนมากนี่จะตวยใจ๋ตั๋วเก่า ญาติโยม ต๋ามใจ๋ตั๋วเอง หันว่ามีต๋าอยากดูก็ดู หันว่าตั๋วเองมีหูอยากฟังก็ฟังเนี่ย หันว่าตั๋วเองมีปากอยากพูดก็อยากพูด หาฮู้เนาะ ก๋านต๋ามใจ๋ตั๋วเองเนี่ย ญาติโยมตังหลาย มีบทกลอนไว้ ก๋านต๋ามใจ๋ตั๋วนี้ชั่วนัก เพราะใจ๋รักแต่สบายมิใช่หรือ หากปล่อยกายตามใจเหมือนไฟฮือ คือไฟมันลุกฮือนะ นั่นแหละคือความทรามจะตามมา ก๋านห้ามใจ๋เป๋นวิสัยของนักปราชญ์ ท่านสามารถเหนี่ยวจิตที่คิดบ้า ให้คืนกลับสู่ครองของปัญญา จึงจะพาสุขทวีมีแก่ตนนั่น ฉะนั้นกรองด้วยสติและมีความอดทน ญาติโยมคงจะเกยถูกตำหนิ เกยถูกด่า เกยถูกตำหนิ เกยถูกนินทา เกยถูกเสียดสีมาเนาะ เวลาเฮาถูกด่า เฮาถูกว่า เฮาถูกตำหนิ เรื่องตี้เฮาถูกด่าถูกว่า จะเป๋นจริงต๋ามตี้เขาว่าเขาด่าหรืออย่างใดก็ต๋าม ผู้ถูกด่า ถูกว่าจะบางทีก็เกิดความบ่ปอใจ๋ เกิดความโขดขึ้นมาเนาะ ถ้าเรื่องตี้ถูกด่าเนาะ ถูกว่าเป๋นเรื่องจริงก็โขดน้อยๆ แต่ถ้าว่าเป๋นเรื่องบ่จริง โขดนักขึ้นมาแถม ถ้าเรื่องตี้เขาด่าเขาว่ามานั้นบ่เป๋นจริงต๋ามตี้เขาด่าเขาว่า เฮาก็ซ้ำจะโขดนัก ทวีคูณขึ้นไป เฮาถือว่าผู้ด่าเฮานั้นก๋ายเป๋นศัตรู๋ตั๋วฮ้าย อันตี้เฮาก็พิจารณาว่า เฮาจะต้องไปแก้แค้นเขาได้ เขาด่าเฮามา เฮาจะต้องด่าตอบเนี่ย เหมือนกับข่าวออกตึงวันตึงวันเนี่ย มันโต้กั๋นไปโต้กั๋นมา ญาติโยมนะ บางที น้ำผึ้งหยดเดียวอะ กำเดียวเต้าอั้นอะ ว่าหื้อกั๋นไป ว่าหื้อกั๋นมา จ๊างจนจ๊าง หญ้าแพรกก็แหลกลาญ น้ำผึ้งหยดเดียว มีเหมือนกั๋น เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวนี่ เมินแล้ว ไปเซาะน้ำผึ้งในแพะปู้น แล้วก็แบกใส่ถุง ใส่ไต้ ใส่ถุง ใส่กระสอบ น้ำผึ้งมันก็ย้อยไปสุดตางไง เนาะ น้ำผึ้งย้อยไปทีนี้ก็ก๋ายหน้าบ้าน แล้วก็มดก็มากิ๋นน้ำผึ้ง นะ จักกา จักกาอยู่บนเก๊าไม้ หันมด มดนี่เป๋นอาหารของจักกาหรอก จักกาก็ลงมากิ๋นมด แมว คนนึ่งเลี้ยงแมว คนนึ่งเลี้ยงหมา แมวหันใส่จักกา แมวก็ไล่จักกา ไล่ตี้จักกา หมาหันใส่แมว หมาไล่ขบแมว นั่น เจ้าของแมวบ่ปอใจ๋ เปียด้นหลัวบุบหมา เจ้าของหมาบ่ปอใจ๋ ด่าเจ้าของแมว <laughs> เป๋นเรื่องเป๋นราว น้ำผึ้งหยดเดียวนะ <laughs> อันนี้ตี้มาของน้ำผึ้งหยดเดียว เอาไปเอามาตึงเจ้าของหมาเจ้าของแมวเป๋นเรื่องฟ้องร้องกั๋น <laughs> วางมวยกั๋นเนาะ เอาไปเอามาฝ่ายญาติของเจ้าของหมาก็บ่ยอม ฝ่ายญาติของเจ้าของแมวก็บ่ยอม ทั้งๆ ตี้อยู่บ้านใก้กั๋น เกยเป๋นมิตรเป๋นสหาย เกยกิ๋นอะหยังเผื่อแผ่กั๋น ก่อนหน้านั้น อันนั้นมีแก๋ง อันนี้มีต้ม เอายื่นข้ามก๋ำแปงหื้อกั๋น เอื้อเฟื้อกั๋น หลังจากวันนั้นมา เรื่องกับหมากับแมวนี่ แป๋งก๋ำแปงสูงขึ้นมาแถม จากเก่าก่อน ต้นไม้บ่าม่วง กล้วยกา ม่วงกา ตี้เกยข้ามก๋ำแปงมาก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย แบ่งปันกั๋นกิ๋นกั๋นไป บ่าเดี่ยวนี้จากหมาจากแมว เอาไม้ซ้าวมาวัดซื่อก๋ำแปง อะหยังล้ำมาตัดหมด นั่น อันเนี้ยคือน้ำผึ้งหยดเดียว เนี่ย ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย อันนั้นมันก็เป๋นเรื่องของหมาของแมว เฮาก็ว่ามันธรรมชาตินะ ญาติโยมต้านตังหลายเนาะ เนี่ยไปโต้ษไผอ่ะ โต้ษไผมันได้อ่ะ โต้ษคนไปเซาะน้ำผึ้งนี่โต้ษไปได้ไงก็เปิ้นแบกน้ำผึ้งเปิ้นปอไปขายแล้วน้ำผึ้งเปิ้นปอเอาไปขายแล้วไปโต้ษ มดอีกก็หน้าที่มดอ่ะมดมันกินน้ำผึ้งอ่ะ ไปโต้ษจักกาอีกก็บ่ถูกจักกามากินมด ไปโต้ษแมวอีกก็แมวก็ไล่ติจักกา ไปโต้ษหมาอีกหมามันก็ศัตรูแมวเนี่ย <laughs> โต้ษไผมันได้น้ำผึ้งหยดเดียวเนาะญาติโยม อดทนอดทน ทีนี้เราพิจารณานะคนที่ด่าว่าเราอย่าถือว่าเขาเป็นศัตรูของเราถ้าเราเกิดบดีเราอาจจะแก้แค้น เขาด่าเราเราควรจะด่าตอบอย่างนี้มาถูก เขาว่าเราเราจะต้องว่าตอบเนี่ยบัดเดี๋ยวคนเรามันใจซื่อหรอ อัดคลิปด่ากันไปด่ากันมาอันนั้นก็มีพวกอันนี้ก็มีหมู่เอาไปมาโขนกันมา พิษกันเถียงกันเอ้ย มนุษย์เนาะมนุษย์ พอเกิดกันอย่างเนี้ยญาติโยม จะเลยมีเรื่องบ่สงบเกิดขึ้นในสังคม เพราะเฮาหันว่าผู้ที่ด่าเฮา ว่าเฮาเป็นศัตรูของเฮาเนี่ย ก็ว่ากึดแถมมุมหนึ่งญาติโยมเฮาบางทีเฮาน่าจะขอบใจนะ ขอบใจคนที่มาว่าเฮานะ <laughs> ขอบใจเนอะ ที่เสียสละเวลามากึดถึงนะ เปิ้นอู้ถึงเปิ้นคิดถึงเฮานี่นะขอบคุณมากๆเนาะ ถ้าเขาบ่ด่าเฮาเขาบ่ว่าเฮา เฮาจะรู้สึกอย่างใดว่า เฮาจะมีความอดทนขนาดไหนมันก็โยม ทดสอบใจตัวเอง ว่าตัวเองมีขันติมีความอดทนขนาดไหน เฮาจะต้องอาศัยกำด่า กำที่เขาว่า กำที่เขานินทานะมาทดสอบอารมณ์ของเฮาว่าเฮามีความเป็นผู้ดี <laughs> ว่าเฮามีความอดทนอย่างใด เฮาบัดด่าตอบบ่ว่าตอบ ทดสอบความเป็นผู้ดีของเฮาทดสอบขันติบารมีของเฮา ถ้าเฮาอดบ่ได้เฮาทนบ่ได้เฮาไปด่าตอบว่าตอบ เฮาก็สอบตก สอบวิชาจริยธรรมตก เนาะ เนี่ยญาติโยมทั้งหลาย อันนี้เข้าหลัก โห มืดมากกว่าญาติโยมเนอะ โหแต่กันนี่ ฝนตกมาลูนี่ โอ้ฝนตกมาแล้วญาติโยมเนอะ บดบดมืดมืดมากำเดียวกว่า เมฆก้อนนี้ ก้อนใหญ่บดมากำเดียวเดี๋ยวนี้ตกมาปอกแป๊กปอกแป๊กโอ้ไปได้ความ <laughs> เดี๋ยวตากหัวละไว้หันนึก